LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision เปิดไฟเยือนทางน้ำพุประตูไซฉลองวันชาติลาวครบรอบ 45 ปี เมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาที่ลานประตูไซครับ ได้มีการใช้ระบบเยือนทางหรือว่าไฟ 2 ทางเนี่ยครับ 7 เส้นทางและระบบน้ำพุประตูชัย โดยมีท่านศิลวงศ์ คุดไพฑูรย์เจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์และท่านสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์อดีตรองนายกพร้อมตัวแทนฝ่ายจีนเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว โครงการไฟเยือนทางหรือว่าไฟสองทางเนี่ยครับและน้ำพุประตูชัยได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลจีนมูลค่ากว่า 87 ล้านหยวน เริ่มการติดตั้งไฟและก็ปรับปรุงมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา และจะมีการรับมอบอย่างเป็นทางการประมาณเดือนมีนาคม 2564 พบกับ LT Vision ในครั้งหน้า สบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย